ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho แล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่กับผม อีกเช่นเคยครับ วิดีโอในวันนี้เราจะยังคงอยู่ในซีรีส์ของ Character Profile นะครับ และแล้วเราก็มาถึงคิวของอัจฉริยะแห่งวงการมือปราบปีศาจร้าย ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับร่างกายหยางบริสุทธิ์ที่หาได้ยากมาก เขาคนนั้นก็คือ choungyun นั่นเองครับ จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมไปเลยครับ ประวัติศาสตร์อันแสนยาวนานของท่าเรือหลีเย่นั้นมักจะมีเรื่องราวของภูตผีปีศาจเกิดขึ้นอย่างไม่ขาดสายเลยครับ แต่เหล่าภูตผีนั้นก็จะมีคนที่ออกมาปราบอยู่เสมอครับ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร choungyun เกิดในครอบครัวนักปราบปีศาจที่โด่งดังมาก และเขานั้นได้ครอบครองร่างกายแห่งหยางบริสุทธิ์ วิธีขับไล่ผีของเขานั้นแตกต่างจากคนธรรมดา แค่เขานั้นยืนอยู่เงียบๆในที่ที่มีกลิ่นของปีศาจหรือผีสางเขาก็จะสามารถขับไล่เหล่าภูตผีปีศาจให้หนีกระจายไปได้ แต่สำหรับchoungyun แล้ว สิ่งนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่ของเขาเลยครับ ถึงแม้จะผ่านประสบการณ์ขับไล่ปีศาจมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้ว แต่จนถึงทุกวันนี้เขานั้นก็ยังไม่เคยเห็นหน้าตาของเหล่าปีศาจเลยสักครั้งเดียว choungyun รู้ดีว่าการพึ่งพาร่างกายแห่งหยางบริสุทธิ์ของเขานั้นในการไล่ภูตผีปีศาจอาจเหมือนเป็นการโกง การสวดมนต์และการใช้ดาบขับไล่ปีศาจถึงจะเป็นวิธีที่ถูกต้อง ดังนั้นเขาจึงพยายามฝึกฝนวิชาขับไล่ปีศาจและวิชาต่อสู้อย่างขันแข็ง เขานั้นได้ออกค้นหาเหล่าภูตผีปีศาจในทุกๆที่ เพียงเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองนั้นมีฝีมือและการขับไล่ปีศาจไม่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติทางร่างกายของเขา แต่ร่างกายอันพิเศษของเขานั้น เมื่อไหร่ถึงจะเลิกเป็นอุปสรรคในการแสดงความสามารถของเขากันนะ นี่ก็คือความคิดของchoungyunนั่นเองนะ ในขณะที่choungyunนั้นยังเป็นเพียงเด็กไร้ประสบการณ์นั้น มีการเล่าเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งแหล่งที่มาของข่าวลือก็คือคุณหญิงในตระกูลที่ร่ำรวย ซึ่งเขานั้นมีตำแหน่งแล้วก็มีศักดิ์ศรีสูงพอที่จะสามารถคุยกับเหล่าเจ็ดดาราได้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคืน เธอมักจะได้ยินเสียงแปลกๆรบกวนการนอนของเธอ ซึ่งไม่สามารถหาสาเหตุมาได้ ทุกครั้งที่เข้าไปใกล้แหล่งที่มาของเสียง เสียงนั้นก็จะวิ่งผ่านไปอยู่ด้านหลังของเธอ และไปกระซิบข้างๆหู ด้วยเหตุการณ์นี้เองหญิงสาวนั้นจึงถูกทำลายทางจิตใจอย่างหนัก ทำให้เธอนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับจนเริ่มมีอาการซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ด้วยความร่ำรวยของคนระดับเธอแล้ว มันเป็นเรื่องง่ายดายอย่างมากที่จะเรียกหมอผีดังๆมาเพื่อทำการขับไล่ แต่หลังจากพยายามอยู่หลายครั้ง สุดท้ายพวกเขาก็พ่ายแพ้ยับเยินกลับมา เสียงแปลกๆไม่เพียงลดลงเท่านั้นหนำซ้ำยังยิ่งร้ายแรงมากขึ้นซะอีก ในตอนที่เธอกำลังสิ้นหวังอยู่นั้น choungyun ก็ปรากฏตัวขึ้น ช่วงไม่กี่วันก่อนแดดแรงมาก ฉันเลยไม่ได้ออกจากบ้านน่ะ ได้ยินว่าที่นี่มีปีศาจที่ดื้อด้านอยู่ ให้ฉันจัดการแล้วกันนะ หลังจากที่เขาพูดจบ choungyun เพียงแค่เดินไปกลางบ้าน และยืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆ หลังจากนั้นในคืนนั้นเอง เสียงแปลกๆเหล่านั้นก็ได้หายไปโดยปริบทิ้ง ในที่สุดคุณหญิงท่านนี้ก็ได้หลับอย่างเป็นสุขแล้ว วันต่อมาเธอนำหีบที่ใส่สมบัติอยู่มากมายไปให้เขา เพื่อหวังที่จะตอบแทน แต่choungyunนั้นก็ยังคงเงียบขรึมเหมือนเดิม และรับเพียงไม่กี่ร้อยมอร่า เพื่อเป็นการตอบแทนเท่านั้น นับแต่นั้นมาชื่อเสียงของchoungyunก็โด่งดังไปทั่วเมือง จากบุคลิกและสไตล์ของเขา ผู้คนต่างพูดถึงเขาว่าใจสะอาดดุจน้ำแข็งและใบหน้าที่เย็นชาราวกับหิมะ ความจริงแล้วบุคลิกและสไตล์ของchoungyunนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับน้ำแข็ง เขานั้นเป็นผู้ที่มีร่างกายแห่งหยางบริสุทธิ์มาตั้งแต่เกิด และมักเจอเข้ากับปัญหาร่างกายร้อนง่าย กับเลือดร้อน และแรงขับเคลื่อนภายในตัวของเขาที่มากจนเกินไปอยู่บ่อยๆ เพื่อที่เขานั้นจะควบคุมลักษณะทางร่างกายเหล่านี้ให้อยู่หมัดนั้น choungyunได้ลองใช้วิธีต่างๆมาแล้วมากมาย อย่างเช่น ไม่ดื่มน้ำร้อน ไม่กินของเผ็ดร้อน ไม่ใส่เสื้อผ้าหนา ไม่ทะเลาะโต้เถียงกับคนอื่น ไม่โมโห ไม่ออกนอกบ้านในวันที่มีแดดจัด และจะต้องพกร่มในตอนที่ทำการขับไล่ปีศาจอยู่เสมอ สรุปก็คือตัดขาดทุกสิ่งที่ทำให้เกิดหยางขึ้นในโลก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นพลังงานของร่างกายหยางบริสุทธิ์นั้นก็ยังคงไม่ถดถอย ดังนั้นเขาผู้ที่สิ้นหวังจึงตัดสินใจที่จะใช้ร่างกายให้หนักขึ้น เมื่อเขาได้ยินมาว่ามีปีศาจปรากฏตัวขึ้นที่ดราก้อนสปาย เขาก็มุ่งหน้าไปยังภูเขาโดยใส่เสื้อเพียงตัวเดียว หิมะที่หนาวเหน็บบนภูเขานั้นทำให้อุณหภูมิร่างกายของเขานั้นลดฮวบ แต่เขาก็ยังคิดว่าแค่นี้ยังไม่พออยู่ดี ดังนั้นเขาจึงได้เจาะรูที่พื้นผิวของทะเลสาบ ซึ่งเย็นจนเป็นน้ำแข็ง และนั่งแช่ในน้ำเย็นจัดในขนาดนั้น เพื่อรอจนกว่าปีศาจจะโผล่ออกมา หลังจากที่เขารออยู่ท่ามกลางทะเลสาบ ซึ่งปกคลุมไปด้วยพายุหิมะถึงครึ่งวันเต็มๆ ในที่สุดchoungyunก็ได้กลิ่นประหลาดบางอย่างเขาซึ่งคิดว่าในที่สุดความยากลำบากได้สิ้นสุดลงแล้ว เขานั้นจึงได้ไล่ตามไปด้วยความตื่นเต้น ผลที่ได้มาหลังจากการไล่ตามตั้งแต่ยอดเขาลงมาจนถึงไหล่เขา กลับกลายเป็นเพียงกระต่ายตัวน้อยที่ตกใจกลัวดาบบินและบทสวดที่ลอยมาตามสายลม หลังจากนั้นเขาก็มีไข้ขึ้นสูงมาก และต้องนอนอยู่บนเตียงมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปซะอีก เกี่ยวกับร่างกายแห่งหยางบริสุทธิ์ ร่างกายอย่างบริสุทธิ์นั้นไม่เพียงแต่จะเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ในเส้นทางการเป็นนักปราบผีของchoungyunเท่านั้น มันยังเป็นปัญหาใหญ่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาด้วย เขานั้นไวต่อทุกสิ่งที่เป็นหยางอย่างมาก ซึ่งหากตัวเขาไม่ระวังแล้วก็พลังหยางนั้นจะแตกซ่าน ซึ่งนำไปสู่การคลุ้มคลั่งและอารมณ์ที่แปรปรวนได้ ตระกูลของchoungyunเคยจัดงานเลี้ยงที่ภัตตาคารหวันมิน ถึงแม้ว่าเขาจะรอให้อาหารเย็นลงก่อนแล้วค่อยกินแล้วก็ตาม แต่ก็ยังนึกไม่ถึงว่าข้างในลูกชิ้นข้าวเหนียวของภัตตาคารหวันมินนั้น กลับมีพริกจูยุนปนอยู่ด้วยหลังจากกินเข้าไปคำหนึ่งแล้ว ถ้าจะให้พูดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วแล้วก็choungyunนั้นเขาก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในตอนนั้นก็คือเซียงหลิง เชฟของภัตตาคารหวันมิน ที่จนถึงทุกวันนี้เซียงหลิงก็จำได้ทุกอย่างเป็นอย่างดี ถึงจะไม่ได้พกเงินไปเลยแม้แต่มอร่าเดียว choungyunกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะยาวสำหรับแขก และตะโกนขึ้นมาว่าเขานั้นจะเลี้ยงทุกคนที่อยู่ในนั้นเอง เขายังเริ่มที่จะพูดคุยกับลูกค้าในร้านราวกับว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน และบอกพวกเขาว่าธุรกิจการปราบผีของตระกูลเขานั้นรุ่งเรืองแค่ไหน และก็ไม่ลืมที่จะชิมอาหารของทุกจากนั้น ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าที่ภัตตาคารอาหารแห่งนี้นั้นมีปีศาจอยู่ เขานั้นหาตั้งนานแต่ก็ไม่เจอ จากนั้นเขากลับเอาผ้ายันไปแปะไว้ตรงหน้าผากของเซียงหลิง และก็เอาดาบไล่ฟันเธอจนเธอนั้นต้องวิ่งหนีไปทั่ว หลังจากนั้นเพื่อที่จะชดเชยความสูญเสียและแสดงความขอโทษแล้ว เขาต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนที่จะประหยัดเงินและใช้หนี้ให้กับภัตตาคารหวังมิน และต้องนำยันสำหรับขับไล่ปีศาจให้แก่เซียงหลิงด้วยตัวเองอีกด้วย เซียงหลิงนั้นเธอไม่ได้ใส่ใจกับความผิดของ choungyun เลยแม้แต่น้อย โดยในสายตาของเธอแล้ว choungyun ในวันนั้นช่างใกล้ชิดกับคนอื่นๆดีจริงๆ เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของตระกูล ตระกูล choungyun นั้นได้สืบทอดหนังสือที่จดบันทึกปีศาจและอสูรที่ปราบ ตั้งแต่ปีศาจตนเล็กตนน้อยไปจนถึงอสูรที่ร้ายแรงที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกต่างๆหลากหลายชนิด choungyun นั้นเป็นเพราะได้แรงกระตุ้นจากบันทึกพวกนี้ จึงได้ให้คำมั่นสัญญาว่าเขานั้นจะกำจัดอสูรบนโลกนี้ให้หมด แต่สำหรับเขาแล้วการที่ได้สืบทอดหนังสือเล่มนี้นั้นก็มีความไม่สะดวกอยู่ไม่น้อย บันทึกในหนังสือเล่มนี้นอกจากมีตัวอักษรบรรยายยังมีรูปภาพประกอบ ซึ่งผู้ที่รับสืบทอดหนังสือเล่มนี้ด้วยความสามารถในการวาดภาพนั้นแตกต่างกันออกไป แต่พวกเขาเหล่านั้นก็พยายามวาดลักษณะเฉพาะออกมา แต่ลักษณะการไล่มารของ choungyun นั้นไม่พบเห็นอสูรเลย แต่ก็เกรงว่าเขาจะเสียมารยาทที่เขาได้รับสมุดจดบันทึกนี้มาแล้ว แต่กลับไม่มีรูปปีศาจในรุ่นเขาเลย เขาจึงต้องคิดอย่างหนักจนหมดหนทางแล้ว choungyun จึงจำต้องจินตนาการด้วยตัวเองและวาดภาพประกอบอย่างแปลกประหลาด จากนั้นคู่มือภาคสนามสำหรับปีศาจและสัตว์ร้ายจึงแปลกขึ้นเรื่อยๆ หากพบเห็นว่าในนั้นมีปีศาจเจ็ดปีกหรือปีศาจห้าขา หรือครึ่งปลาครึ่งฮิริชู ก็อย่าได้ถามไถ่มากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย choungyun นั้นมีเพื่อนที่สนิทกันมากอยู่คนหนึ่งมีชื่อว่าซิงชิว ซิงชิวนั้นมีนิสัยที่ตรงกันข้ามกับ choungyun มากๆเลยครับ นิสัยที่ตรงกันข้ามนี่มันจะตรงกันข้ามในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะ เขานั้นมีพรสวรรค์โดยธรรมชาติ และมีวิธีการที่ยืดหยุ่นกว่าในการมองปัญหาและและแก้ไขมัน หลังจากที่ choungyun เล่าปัญหาที่เขาต้องการกดพลังร่างกายหยางที่มีต่อ choungyun ให้ซิงชิวฟัง เมื่อซิงชิวได้ฟังเช่นนั้น เขาจึงบอกวิธีแก้ไขปัญหานี้ว่า ถ้าหากนายไม่สามารถลดพลังของหยางบริสุทธิ์ในร่างกายของนายที่มันมีมาตั้งแต่กำเนิดได้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ทำไมนายไม่ลองหาวิญญาณที่มันมีภูมิคุ้มกันต่อพลังของนายล่ะ คำแนะนำนี้ทำให้ choungyun ตกตะลึงอย่างมาก ทำไมกันนะ ทำไมฉันถึงไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย ตั้งแต่นั้นมา choungyun ก็ไม่ได้พยายามที่จะหาวิธีการลดพลังของเขาอีกต่อไป ตอนนี้นั้นเขาพยายามที่จะให้ซิงชิวมากับเขา เพื่อค้นหาวิญญาณร้ายตามที่ว่า อะไรนะ ภาพของอ่าวยินในตำนานที่อยู่ใกล้ทะเลเมคาฝากไว้กับฉันนี่ บ้านหลังเก่าที่เฟยยุนสโลปถูกวิญญาณชั่วร้ายเข้ายึดครองงั้นเหรอ ฉันจะไปดูมันเดี๋ยวนี้แหละ นักปราบวิญญาณชื่อดังพักอยู่ที่หวังชุนอินอย่างนั้นเหรอ ฉันสามารถเรียนรู้อะไรได้มากมายจากเขาเลยแหละ อืม เอาของขวัญไปหาเขาหน่อยดีกว่า โดยปกติแล้วซิงชิวมักจะแนะนำคนเหล่านี้ให้ choungyun แต่ choungyun มักจะกลับมามือเปล่า โดยกล่าวโทษความโชคร้ายของเขาเอง ฉันน่ะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะมองหามัน และใช้เงินไปพอสมควรในการซื้อข้อมูลเหล่านั้น แต่มันก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา choungyun นั้นพูดพร้อมผงะหัวลง หากซิงชิวมีเวลาว่าง เขานั้นจะให้กำลังใจ choungyun และพาเขานั้นไปเลี้ยงอาหารจานใหม่ หลังจากที่กินอาหารเสร็จพวกเขานั้นจะออกเดินทางเพื่อเอาเงินที่ถูกโกงไปของ choungyun คืนมา ซิงชิวนั้นเป็นคู่หูที่อบอุ่นและไว้ใจได้แน่นอน choungyun คิดอย่างนี้ในช่วงเวลาดังกล่าว เขาจะเชื่อใจใครได้ถ้าไม่ใช่ชิงชิวเพื่อนที่ดีของเขา ความจริงแล้ว choungyun นั้นปรารถนาที่จะใช้ชีวิตให้ปกติมากกว่านี้ แต่เขามักถูกบังคับให้ปฏิเสธคำเชิญของผู้อื่น เนื่องจากความต้องการที่จะควบคุมพลังที่มีมาแต่กำเนิด จากการปฏิบัติเหล่านี้เขาพบว่าสิ่งที่เข้าใจยากที่สุดก็คือน้ำพุร้อน อาบน้ำและผ่อนคลายในน้ำร้อนอย่างนั้นเหรอ แม้แต่เสียงนั่นยังทำให้เขากลัวมากกว่าการแช่ในทะเลสาบในดราก้อนสปายเป็นร้อยเท่า อย่างไรก็ตาม เขายังได้ยินทุกคนร้องเพลงอย่างสนุกสนานในบ่อน้ำพุร้อนเหล่านี้ และยังยกย่องความสะดวกสบายของพวกเขา และยืนยันว่าพวกเขานั้นยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็จะเต็มไปด้วยพลังงานตลอดทั้งสัปดาห์ choungyun ไม่รู้ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นกันแน่ ซิงชิวนั้นเคยถามกับ choungyun ว่า ถ้านายสามารถควบคุมพลังของนายและกำจัดปีศาจร้ายแห่งโลกวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดในสักวันหนึ่ง หลังจากนั้นนายจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ คำพูดที่ดูไม่เหมือนใครนี้ทำให้ choungyun นั้นคิดอยู่สักพักหนึ่ง บางทีเขาอาจพลาดโอกาสมากมายในการใช้ชีวิตเนื่องจากพลังของเขา แต่เขานั้นไม่เคยเสียดายเวลาเลย หากวิธีการใช้ชีวิตวิธีหนึ่งใช้ไม่ได้ผล เขาก็แค่ต้องลองเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเขา และไม่ว่ากรณีใดเขามีคำตอบอยู่แล้ว ถ้าวันนั้นมาถึงฉันน่ะจะไปแช่บ่อน้ำพุร้อน vision ของ choungyun นักปราบผีคนอื่นๆ อย่างน้อยก็โบกดาบหรือตีเครื่องรางของขลัง นายน่ะนั่งอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง และตอนนี้นายยังมาบอกฉันว่าขับไล่ปีศาจเสร็จแล้ว ฉันควรจะจ่ายเงินให้นายที่พยายามหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ choungyun นั้นต้องเผชิญหน้ากับความสงสัยอย่างมาก เมื่อเขานั้นรับบทเป็นนักปราบปีศาจครั้งแรก เขาเผชิญหน้ากับอุปสรรคครั้งใหญ่ทันที มันง่ายกว่ามากที่จะพิสูจน์ว่ามีวิญญาณร้ายอยู่ แน่นอนว่าเขานั้นดูเป็นคนเจ้าเล่ห์เมื่อเทียบกับนักปราบปีศาจคนอื่นๆที่เพิ่งผ่านมา แต่ถึงอย่างนั้น choungyun ก็ไม่ไปตามกระแส และยังใช้การกระทำที่แปลกใหม่เพื่อปกปิดวิธีการขับไล่ปีศาจที่แท้จริงของเขา แม้ว่าพลังในร่างกายของเขาจะเข้ามาขัดขวาง เขาก็ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้เลยสักครั้ง วันหนึ่งเขาจะกลายเป็นนักปราบปีศาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหลีเย่ ควบคุมพลังหยางที่มีแต่กำเนิดของเขา และกำจัดโลกแห่งวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมด บางทีอาจจะเป็นความตั้งใจนี้ก็เป็นได้ ที่ทำให้เขาได้รับความโปรดปรานจากเทพเจ้า ดังที่กล่าวว่าวิสัยทัศน์ที่มอบให้กับ choungyun นั้นเป็นหนึ่งในไคโรแทนที่จะเป็นไพโร เป้าหมายของ choungyun นั้นคืออะไรกันแน่ และ vision ที่ตอบสนองต่อความต้องการนั้นก็เป็นปริศนาเช่นกัน ข้อมูลเล็กน้อยท้ายคลิปนะครับ หนึ่ง หลังจากที่เราทำ quest ของหวังชูอินสำเร็จแล้วเนี่ย ไอ้ quest ที่ให้เราจัดการกับผีอะครับ ผีเด็กอะแล้วเราก็จัดการแล้วก็มาคุยกับเซียวอะไรประมาณเนี้ย หลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วหากเราไปคุยกับพ่อครัวในหวังชูอินเนี่ย มันจะมี dialogue ข้อความให้เราถามถึงสิ่งต่างๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเราถามว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างไรเนี่ย เขาจะบอกกับเราว่าถ้าเกิดมีผีปรากฏขึ้นอีกเนี่ย เจ้านายของเขาเนี่ยจะติดต่อให้ choungyun มาปราบนั่นเองครับ สอง บนกระดานข่าวของหวังชูอินเนี่ย choungyun ได้ทิ้งข้อความขอโทษที่สูญเสียการควบคุมครับ หลังจากที่เขาเผลอกินอาหารที่มันรสจัดเข้าไป แล้วก็จะมีการตอบกลับข้อความของเขาด้วยนะครับ ซิงชิวเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย เขาเนี่ยเป็นคนที่จ่ายค่าเสียหายให้ choungyun สาม จากข้อความของชิบนกระดานข่าวในหมู่บ้านควินซี choungyun เขาได้ช่วยน้องชิเนี่ยจากการตกเหวนั่นเองครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับนักปราบผีอัจฉริยะ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถและและเป็นอีกคนนะครับที่มีจิตใจดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Character Profile ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นใครนั้นผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยกคลาสครับ